ถ่ายโกโปร
อ่ะ
ก่อน
นี่ทะเลอยู่นี่นะ
วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
อุ้ย
ดู
มาไม่ให้ตุ้มไม่เสียง
มา
อ๋อวันนี้ไปทานข้าวที่บ้านอาอ้วน
ทานคงทานข้าวที่บ้านคุณตรงคุณตานะครับ
แหม รู้สึกเราก็มากับคนเจ้าสมบัติสำนวนนะครับ
ตอนนี้ก็ขับลงขับรถอยู่นะครับ
พอดี
แดดลงแดดร้อนร้อน
แต่เออ
อุ้ยน้ำตาลสดไม่เจอไม่ซื้อเหรอนะ
อ้าว
ขากลับมาขากลับมา
ได้ได้หมด
ข้างหน้าข้างหน้าน้ำตาลสดอ่ะเออได้ได้ได้
จอดเลยไหม โอ้โหเดี๋ยว
มาไม่กินน้ำตาลส่งน้ำตาลสดเนี่ยไม่ได้เลยนะ
ซื้อน้ำตาลสด สด ซื้อไปฝากอาด้วยว่ะ
อยู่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 
เขาจะกินหรือเปล่า
ลงได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้เยอะได้
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ย
ระวัง
โอ้ระวังนะลูก
ระวัง
เพราะมันเอียงมันต่างระดับเยอะป้า
อ่ะใครจะลงไปส่งไปซื้อก็
เอาไป
อ้าว ต้องปูแล้วแหละ
นะครับลงด้านนี้ตรงด้านนี้
ไม่ได้ นั่นนี่
ได้ไหม
อยู่นี่แหละมันต้องลงหมดหรอก
ถือกล้องด้วยให้เขาถ่ายด้วย
ทำภารกิจฉุกเฉิน
ดีครับ
ภารกิจฉุกเฉินของเรา
ตาลสดเลย
สวัสดีครับ
ตาลสด
น่ากินไหมน่ากินมาก
เชื่อมอ่ะ
อืม
เชื่อมเท่าไหร่
แปดสิบจ้ะ เชื่อมจะแพงหน่อยอันนี้ห้าสิบครับถูกเดียวหกสิบสองทุ่งร้อยได้
อืม
สองถุงร้อย
จ้ะ
เอาสองถุงนะ
อ่า เลือกเลยครับ
เชื่อมเชื่อมมาอยากกิน
ฮะ
แต่ว่ากินไม่ได้เป็นเบาหวาน
อ๋อหวานแน่เลย
อืม
อ๋อเชื่อมอ่ะทำบุญได้อ่ะซื้อทำบุญอะไรก็ได้
คือทำบุญ
อ่าไม่ใช่ผมผมยังไปทำถุงนึงเลยถวายพระ
<laughs> โอ้
พระมาโบสถ์ที่บ้าน
มีมีคนกิน
อืม
เอา ฮะ
น้ำ
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำนี่แหละ
อ๋อ
นี่สามขวดร้อยจ้ะ
สามขวดร้อย
ครับ
อืม
เอา
สองร้อยให้เจ็ดขวด
โอ้โห
แถมไปเลยขวดหนึ่ง
สอง
อืม
พระใจถึง
ร้อยเจ็ดขวด
อ่าเขาจะกินไหม
เจ็ดขวด
เท่าไหร่นะ
สองร้อยเจ็ดขวด
เจ็ดขวดสองร้อย เออ
เป็นเบาหวานกินเลย
ไม่หวานมากหรอกมันหวานธรรมชาติ
เออ
ครับ
เออ
ชิมได้อ่ะ
สดสองถุง
นี่เลือกเลยครับเลือกเลย
อ๋อ เหมือนกันแล้วเอา
เหมือนกัน
เอาเชื่อใจเอาสดสด
เอาเลือกเอาเลือกพ่อค้าเลือกให้หน่อย
เมื่อเช้าเหมือนกันหมดเนาะเมื่อเช้าเหมือนเอามาแล้ว
เหมือนกันหมด
อืม
เอาได้ก็ได้แป๊บเดียวมันก็แดงเราไม่ใส่ยาไง
อืม
อืม
น้ำเอาไหมเอาเจ็ดขวดไปแถมขวดหนึ่งอ่ะชิมก่อนไหม
น้ำ อาชิมมาชิมหน่อย
ขวดละสามขวดเนี่ยอีกบ้านหนึ่งสี่อีกบ้านหนึ่งสาม
อ่ะ
อะไรนะ
<laughs> บ้านหนึ่งสี่บ้านหนึ่งสามแบ่งให้เรียบร้อยเลย
อีกบ้านหนึ่งสาม
เออแบ่งไม่เท่ากันเดี๋ยวเดี๋ยวตีกันอีก
มันก็ก็ต้องใส่ตู้เย็นมา
ครับ
ใช่ไหม
ใส่ตู้เย็น
มาถึงบ้านก็ใส่ตู้อย่างเดียวเลยไม่เสีย
อาเขาจะกิน
ไม่รู้ดิเขาเขากิน
แล้ว
เอา
ได้ไหมเขาเขาไม่กินเราก็กิน
นี่กลับบ้านแล้วครับ ก็กลับบ้านกันแล้ว
ยัง
มา
เพิ่งมา
โอ้
เอาสามขวดพอ เอาสามขวดพอ
สามขวดพอ
ไม่กิน เท่าไหร่แล้วสามขวดร้อยอันนั้น
สอง ครับ
สามขวดร้อย
ร้อยสองร้อยสองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปด ครับผม
เขาก็นึกว่าถ่ายอ่ะชิมยัง ตลอดจริง
อืม
นี่ยังแม่เอาขามาแต่แม่นั่งไม่ถนัดได้ไหม
แล้วแล้วนั่งได้
อืมอืม เชียร์จัง เจ็ดขวดกินยังไงวะเจ็ดขวด
ขวดเท่าไหร่มา
สามขวดร้อย
อ๋อเจ็ดขวดสองร้อยก็เลยแถมให้ขวดหนึ่งเพราะซื้อหกขวด
อืม อืม
น้ำตาลจะขึ้นตา
ตกลงไม่ได้ชิมเลย
อืม
พูดแม่พูดมาทีคำสุดท้าย
หมดแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกินทีเดียว
แม่พูดทีเดียว
เซ็กซี่
ลงมาบอก
ลุงม้ากินเป็นปะ
อ๋อ
เขาเรียกอะไรต้นตาลเนี่ย ภาษาอังกฤษอะ
ก็
ตาลเนี่ย
โรงเรียนบ้านเขา
ปาล์ม ปาล์ม
Brothers of Coconut
<laughs>
Brothers of Coconut
ฟรุตฟรุตนำ
หยุดเฉย เอาแม่มา
อ่านดิ
จะได้ไม่ต้อง
เสียบเวอร์
เมื่อหลังร้อนไหม
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนครับ
ไม่จ้า
อิ่มแล้ว
ก่อนถึงนู่น
ไปกลับบ้าน
อิ่มน้ำมันเนี่ย
อิ่มแล้ว
น้ำก็ไปสองแก้วจุก
แม่จำทางเข้าได้อยู่ใช่ไหม
จำได้ไหมพี่
จำไม่ได้
นี่นะ
ไม่ได้เมมไว้
ก็ถ้าเรากด
ก็คราวที่แล้วแม่ไปไม่ใช่เหรอ
ก็ไป จำไม่ได้
ไปแต่ว่าไม่ได้เมมกำลังจะแวะไปหาดปึกเตียนนะครับ
เรียนนะหาดเรียนตรงไป
อีกหนึ่งกิโล
หาดหาดปึกเตียนมีอะไรโปรดติดตาม
ขวาข้างหน้า
อ๋อ
ชม
มันห้ามเลี้ยวขวา
ทำด้วยขวา
หรือว่าด่านด่านเฉย
ตรงนี้ด่านจิตอาสา
เลี้ยวได้ไหม ซอยนี้เหรอ
ได้
อืม
ไม่รู้นะ
ไม่กลับรถปะ
ไม่รู้แต่เลี้ยวน่ะ ใช่ไหมอ่ะ ใช่เหรอ
นี่ไงป้ายมันป้ายมันหล่นอยู่อ่ะ
นี่ไง ป้ายตก
โอ้ยไดโนเสาร์ยิ้มฟันหล่อแล้วอ่ะ
หาดปึก
หาดปึกเตียนตรงไป อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวขวา
อ๋อ
ชื่อปั๊บ อะไรอ่ะ ใช่ไหมเนี่ย
น่าจะใช่มั้ง
ใช่ใช่ใช่
อืมเมื่อกี้
จำได้ว่ามันจะมีบ้านมีอะไรอยู่
ป้ายเขา ป้ายเขาตกลงมา
เมื่อกี้ป้ายหล่นอยู่
แล้วก็ stop ยังมีบ้านพักมีไอ้นี่กันอยู่นะ
อืม
โอ้โอ้โอ้ลงหาดตรงไหนวะ
ข้างหน้า
จอดรถกันนะ
เมื่อเนี่ย เมื่อที่คริสต์มาสอยู่
เนี่ยจอดตรงนี้
ตอนนี้เรามาชม ผีเสื้อสมุทรนะครับ แล้วก็พระอภัยมณีเป่าปี่ ผีเสื้อสมุทรก็ตามพระอภัยมณีมา
ไหนจะเดินหนี ถ่ายไปเลย
ใช่ใช่
นี่ไงอะไรนะ
เจ้าสำราญ
เล็ก
เอออย่างนี้แหละ
เออ
นี่แหละ
หมู่บ้านตรงเนี้ย
ใช่
เนี่ย
จำได้แล้ว
โอเค จำได้แล้ว
แล้วจะถ่ายเราทำไม
วันนี้มา
ครับบินแล้วครับบิน
มาหา มาทานอาหารบ้านอาอ้วนนะครับ ตอนนี้เรามาถึงบ้านอาอ้วนแล้ว
นู่นค่ะนู่นค่ะแม่ครัวอยู่ข้างใน
อืม
ถ่ายแม่ครัวด้วยกำลังผัดเลยนะ
อืม
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ กุ้ง ล็อบสเตอร์ไม่ใช่ลูกมัน
ลูกมัน
อุ้ยยังไม่จับ พอแล้วมีน้ำจิ้ม โอเค มือเก็บ
วุ้นเส้นกุ้งครับ
กุ้งอบวุ้นเส้น
อ่ากุ้งอบวุ้นเส้นเราพูดผิดนะ
วุ้นเส้นกุ้ง จากไหนเนี่ยมาจากไหน
เส้นกุ้ง
โอ้วุ้นเส้น
เส้นกุ้ง
นึกว่าผัดวุ้นเส้นกุ้ง กุ้งอบ
กุ้งอบวุ้นเส้นแต่ทีนี้
เราทำเยอะ
เราทำเยอะเราไม่มีไอ้
อบก็เลย
ไอ้ตัวอบอะไอ้ตัวไอ้หม้ออบ
ครับ
โอเค
ใส่หม้อนี้ก็ได้นะ
นู่นน่ะ
ใส่หม้อหาง
นู่นเอาใส่จานเลย
ใส่หม้อหาง
มีมีกุ้งอบวุ้นเส้นด้วยครับ กุ้งอบวุ้นเส้น
เส้นค่ะ
แกไม่รู้จักหรอก
เที่ยงกินข้าว
ใช่
บ่ายสามพิกา
เออกินข้าวเที่ยงเสร็จบ่ายสองบ่ายสองก็ต้อง
เตรียมของ
เตรียมของกินพิก้า
พริกไก่
บ่ายสาม
เออบ่ายสามก็ต้องเตรียมเตรียมกับข้าวเย็น
ใช่
ใช่ไหม เนี่ยบ้านหลังเบลเลอร์เบล่าไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเลยนะ
ใช่ทำแต่อาหาร
อืม
มันก็อยู่ใครอยู่มัน
ปิกา
ปิก้าตลอด
ถ้าถ้ามันต้องยุ่งขนาดนั้น
ก็ นั่งนี่แล้วกัน
อืม
โบนั่งนี่มา อ่ะอ่ะวิดีโอเนี่ย
โอ้โห ลุงก็กินแก้วนั้น
ไม่น้ำเย็นน้ำเปล่า
กินไปก่อน
อืม ตามใจ
น้ำจิ้มช่วยน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
สองคนถ้วยเดียวฮะพอ
ครับครับโอเคครับ
จะได้มากิน
ใช่แล้วมันกินมะพร้าวมะม่วงมะนาว มะกรูดส้มโอแตงโมชโย ตั้งใจทำงานนะคุณวราพร
โอ้ปานีตมากเลย
ไม่เป็นไรครับ มือมืออันนี้มือทำกับข้าวไม่เป็นครับแต่ว่า
โล
เนี่ย
เรื่องอื่นเขาไม่บกพร่องเลยนะ
แล้วเอาแล้วทำแล้วทำไงทำข้าวเป็นตู้เย็น
ซื้อเอาครับแม่บ้านแกงถุง มันเป็นมรดกตระกูล